สวัสดีครับพี่น้อง รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ มาต่อ อยู่แถวอำเภอจังหารนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ป่ามันนะครับ วันนี้พาไอ้เจ้า สามกุ๊กนะครับ ออกมาฝึกนะครับผม บ่รู้ว่าสิได้แต้มบ่เนาะครับ ก็ ก่อนอื่นเนาะครับผม ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อน ให้นะครับเพื่อให้กำลังใจผู้ทำคลิปนะครับผม เพื่อสิได้สาระดีๆมา ให้พี่ให้น้อง รับชมและรับฟังนะครับผม มื้อนี้เพิ่นว่ามีนก กุกเดียวนะครับเสียงใหญ่ขาล้มนะครับ ก็เลยมาเบิ่งหมายนี่นะครับ แต่เป็นนกฝึกนะครับนกฝึกได้นก 4ตัวแล้วครับไอ้4แต้มนะครับ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิทำแต้มได้อีกบ่นะครับ มาครับอาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์เย็นเนาะครับหรือว่าคุณตาเย็นเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับ เห็นกะ ใส่อยู่ฟังนะครับ ยังบ่ได้สัมภาษณ์เลยครับลงรถไปแล้วครับ นั่นครับเพิ่นนั่งอยู่ครับนั่นครับ เพิ่นนั่งอยู่ครับนั่นครับ ไต่ห่มไม้ใหญ่เนาะครับไต่ กกบกนะครับ เป่านกยุ่นครับ นกกะบ่ได้ขันนะครับเพิ่งใส่ลงมานะครับผม รอว่า สิมีคนได้แต้มบ่นะครับ คิดว่าเพิ่นก็สิใส่ประมาณทั้งนั้นนะครับ นี่ครับเพิ่นใส่ประมาณทั้งนั้นนะครับนี่ครับ จุดนั้นนะครับ มื้อนี้ทีมงานบ่ครบนะครับ มากับ ตาเย็นหรือว่าอาจารย์ใหญ่ของเฮานะครับ เดี๋ยวคุณ พ่อเก็กนะครับ อาจารย์ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ รอติดตามนะครับมื้อนี้สิมีคนได้แต้มบ่นะครับผม นี่ครับเพิ่นนั่งแล้วครับ สงสัยนก ไก่สิขันแล้วมั้งครับหรือว่าขันแล้วก็บ่รู้นะครับ นกป่าพันธุ์มีครับผม ว่าได้ยินเสียงอยู่ นี่ครับรอเบิ่งนะครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ตรงนั้นนะครับผมควายแหละครับ รอติดตามนะครับผม เจ้าสามที่ทำแต้มได้บ่นะครับมื้อนี้ นอกจากเพิ่นเคยเฮ็ดมาแล้วนะครับ ได้สามแต้มแล้วนะครับ ออกมาไฟนี่สิมีแต้มกลับบ้านบ่นะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ไปหาหม่องพักกันครับ
ครับ นกบ้านกำลังขันอยู่นะครับ นกป่าอยู่ ผมนี่นะครับ นี่ครับ ผมนี่ครับ นี่นะครับ นกป่าอยู่ผมนี่ครับ เสียงไงครับ คือเพิ่นบอกหมายมาครับ รอลุ้นนะครับ ว่าเจ้าสามจะได้แต้มบ่นะครับมื้อนี้ มาแล้วสิมารวมบ่นะครับ รอชมนะครับ ก็อยู่ไกลนะครับ ก็บ่เห็นชัดปานใดนะครับผม
เรียกเสียกันอยู่ครับ พี่น้อง นี่ครับ นกบ้านก็เรียกครับ นกป่าก็โกอยู่ครับ ครับ บ่ทันได้ยอมลงเลยครับ ครับ ก็ได้เวลานะครับ เอานกลงนะครับ ได้เวลาเอานกลงแล้วนะครับ มันก็ฟ้ามืดนะครับ ฝนสิตกครับ ครับ ก็คงสิเอาไว้มื้อหน้านะครับ ผมก็สิมาแก้ใหม่นะครับ ไอ้ริวตันนะครับ อยู่ทางนี้นะครับ ริวตันสองตัวนะครับ ฟังผมใส่นะครับ เข้านะครับ ฟังนี้ครับ เข้าสองเทื่อนะครับ บ่ลงมาหานกนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ไปเก็บนกลงมาก่อนนะครับผม เอาละครับ เก็บนกลงมาแล้วครับ โอ้ ตาเย็นครับ เป็นไดมื้อนี้ เป็นได โอ้ หมานตัวนี้
หมาน หมาน
โอ้ หมาน นกเป็นไดครับมื้อนี้ เหนียวบ่
นกมื้อนี้เหนียวมื้อนี้
โอ้ ไอ้ริวตันไหมครับ
ริวตันบ่ได้ ริวตัน
โอ้ โอ้ หมานไข่มดแดงล่ะครับ นี่ครับ ตาเย็นเพิ่นหมานไข่มดแดงครับมื้อนี้ แต่ผมก็บ่ได้หยังเนาะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผม อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อทราบข้อมูล เพื่อได้ทราบข้อมูลดีๆนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิหาสาระดีๆให้พี่น้องได้ชมนะครับผม สวัสดีครับ